บทสาธยาย เรื่อง สูจิมุขีสูตร ปัญญาที่เปลี่ยนการฉันให้เป็นธรรมเทศนา ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค สารีปุตตะสังยุต ในย่อหน้าที่ ห้าร้อยสิบเจ็ด เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปอันงดงาม แห่งสารีปุตตะสังยุต ในสูจิมุขีสูตร เป็นพระสูตรที่สิบ หากพระสูตรเก้าบทก่อนหน้า คือการเปิดเผยสภาวะจิตภายในของพระอรหันต์ พระสูตรนี้คือการแสดงให้เห็นปฏิปทาภายนอกของท่านเมื่อต้องเผชิญหน้ากับโลก ณ กรุงราชคฤห์สมัยหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรกำลังนั่งฉันภัตตาหารอยู่ที่เชิงฝาผนังแห่งหนึ่ง ขณะนั้น นางสูจิมุขีปริพาชิกา ซึ่งเป็นนักบวชหญิงต่างศาสนา ได้เข้ามาทูลถามด้วยวาจาอันคมคายว่า ดูกระสมณะ ท่านก้มหน้าฉันหรือ ท่านพระสารีบุตรก็ตอบปฏิเสธ นางจึงถามต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้น ท่านแหงนหน้าฉันหรือ ท่านมองดูทิศใหญ่ฉันหรือ หรือว่าท่านมองดูทิศน้อยฉัน ท่านพระสารีบุตรก็ได้ปฏิเสธในทุกคำถาม นางสูจิมุขีจึงเกิดความสงสัย ถามว่าก็บัดนี้ ท่านฉันอย่างไรเล่าสมณะ เมื่อนั้นปัญญาอันเลิศของพระสารีบุตรก็ได้เปลี่ยนคำถามธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นธรรมเทศนาชั้นยอด ท่านได้ให้นิยามเสียใหม่ว่า ดูกระน้องหญิง สมณพราหมณ์ที่เลี้ยงชีพด้วยวิชาดูพื้นที่ เราเรียกว่า ก้มหน้าฉัน สมณพราหมณ์ที่เลี้ยงชีพด้วยการดูดาว เราเรียกว่าแหงนหน้าฉัน สมณพราหมณ์ที่เลี้ยงชีพด้วยการเป็นทูตส่งข่าว เราเรียกว่า มองดูทิศใหญ่ฉัน และสมณพราหมณ์ที่เลี้ยงชีพด้วยวิชาทายอวัยวะ เราเรียกว่า มองดูทิศน้อยฉัน จากนั้นท่านจึงสรุปว่า ดูกระน้องหญิง ส่วนเรานั้นไม่ได้เลี้ยงชีพด้วยมิจฉาชีพเหล่านั้นเลย เราแสวงหาภิกษาโดยธรรม ครั้นแล้วจึงฉัน เมื่อนางสูจิมุขีได้ฟังคำตอบอันเปี่ยมด้วยปัญญาและความบริสุทธิ์ นางก็เกิดความเลื่อมใสอย่างถึงที่สุด ถึงกับเดินเปล่าประกาศไปทั่วกรุงราชคฤห์ว่า ท่านสมณสากยบุตรทั้งหลาย ย่อมฉันอาหารอันประกอบด้วยธรรม ย่อมฉันอาหารอันหาโทษมิได้ ขอเชิญท่านทั้งหลาย จงถวายบิณฑบาตแก่สมณสากยบุตรทั้งหลายเถิด หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง การกระทำที่เป็นผลจากจิต พระสูตรเก้าบทก่อนหน้า แสดงให้เห็นว่าจิตของท่านพระสารีบุตร บริสุทธิ์จากอหังการมมังการ พระสูตรนี้จึงแสดงให้เห็นผลของความบริสุทธิ์นั้น เมื่อจิตภายในไม่ยึดมั่น การกระทำภายนอก คือการแสวงหาปัจจัยสี่ก็ย่อมไม่ได้ประกอบด้วยเล่ห์กล หรือการหลอกลวง สัมมาอาชีวะ จึงไม่ได้เกิดจากการพยายามฝืนธรรม แต่เป็นการแสดงออกตามธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์แล้ว สอง ปัญญาเปลี่ยนโลก ท่านพระสารีบุตรไม่ได้ตอบคำถามของนางสูจิมุขีแบบตรงไปตรงมา แต่ท่านได้ใช้ปัญญา ยกระดับของบทสนทนา จากเรื่องท่าทางการกิน ไปสู่เรื่องจริยธรรมแห่งการดำรงชีพ นี่คือแบบอย่างของผู้มีปัญญา ที่สามารถเปลี่ยนทุกสถานการณ์ ให้กลายเป็นโอกาสในการแสดงธรรมได้ สาม อำนาจแห่งความบริสุทธิ์ นางสูจิมุขี เดิมทีอาจจะเข้ามาเพื่อลองดี หรือหาเรื่อง แต่เมื่อได้สัมผัสกับความปัญญาและความบริสุทธิ์ที่แท้จริง จิตใจของนางก็ยอมสยบลง ยิ่งไปกว่านั้น นางยังเปลี่ยนจากผู้สงสัย กลายเป็นผู้ประกาศคุณธรรมเสียเอง นี่คือการแสดงให้เห็นว่า ความดีและความบริสุทธิ์ที่แท้จริงนั้น มีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้คนได้ ยิ่งกว่าคำโฆษณาชวนเชื่อใด ๆ ทั้งสิ้น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร